โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Mosuto อีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายจากการลงคลิปไปนานมากนะครับ เพราะว่าผมก็ทำงานแล้วก็ติดธุระอะไรด้วยนะครับ เลยไม่ได้ ค่อยมีเวลามาทำนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับ ผมเนี่ยก็เพิ่งจะแบบเริ่มเล่นเกมนี้ได้เนี่ยประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เขาแบบเริ่มมี spoil ของเมืองแอมโฟเรียสนะครับ ที่มันเป็นแบบ เหมือนโพสต์ใน Facebook ที่มันเป็นโชว์ว่าจะมีตัวละครไหนตัวละครไหนบ้างเนี่ย แล้วแบบผมเห็นแล้วก็เอ้ยตัวละครมันก็เท่ดีน่าสนใจดีนะ บวกกับ ช่วงนั้นเนี่ยก็ หาเกมเล่นอยู่พอดีก็เลยได้มาลองเล่น Honkai Star Rail นะครับ ก็ สนุกดีนะครับเกมนี้ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเปิดกาชานะครับ น้อง Castorice นะครับ ก็คือน้องข้าวที่หลายๆคนเรียกนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะที่ได้อัปเดต patch 3.2 มา ก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดกาชากันนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปเปิดกาชากันเลย โอเคครับผมวันนี้เนี่ยสำหรับโรที่เราเตรียมมานะครับ ก็จะ มีอยู่ประมาณ100กว่าโลนะครับ ผมมีเติมตรงส่วนนี้ไปด้วยอยู่ไหนว่านี่ มีอยู่10,000กว่าเพชรนะครับ กับ 8,000 เพชรอันนี้เนาะ สเตลล่าเจด ก็รวมๆแล้วก็น่าจะได้ประมาณ130กว่าโล แต่ว่าที่ผมสุ่มไว้ก่อนหน้าเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คประวัติสักครู่นะครับ สุ่มไปเท่าไหร่ โอ้ก็คือหลังที่ผมสุ่ม My Day ไปนะครับ ก็มีโลสะสมของตู้นี้อยู่แค่7โลนะครับผม ก็ ภาวนาให้อย่าหลุดเลทนะครับ เราไม่มีการันตีเนาะ ก็ ลุยกันเลย 10 โลแรก สำหรับน้อง Castorice อันนี้น่าจะเงียบใช่ไหม แต่จริงๆผมก็ยังสังเกตแบบว่า ไอแอนิเมชัน สีทองหรือสีไอสีม่วงอะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็นนะ มันแบบ มันดูคล้ายๆกันอะเห็นเพื่อนผมบอกว่าแบบไอตรงตั๋วมันจะแบบ มันจะเบอร์เบอร์ ไอตรงเนี้ย แต่ผมก็ยังดูไม่ค่อยออกนะ อันนี้โลที่ 27 นะครับ เราจะมีหวังไหม ที่มันจะออกก่อนแล้วไม่หลุดเลท skip ไปเลย ได้ลุงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่แบบดีมากเลยเนาะ ที่แบบผมได้ลองใช้มา แล้วก็เห็นแบบในพวก community พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเขาก็บอกนะว่าลุงกันเนี่ยแบบเป็นตัว4ดาวที่แบบใช้ได้จริงแบบ ของดีอะ ของดี4ดาวอะ 37 ม่วงอีกแล้ว มามามา โลที่ 47 นะครับ ไป ได้ไหม อ๋อ สีม่วงนะครับ 47 แล้ว แบบ ออกแบบ ไวหน่อยได้ไหม อย่าแบบ 80 อะไรเงี้ย โห แล้วดูตู้รีรันนะครับ แบบหลายตัวมาก ก็คือยังไม่มีเลยนะ แต่ผมก็อยากได้แหละ แต่ว่า เรางบจำกัดนะครับ ก็ลุยกับน้องข้าวไปเลย เท่าไหร่แล้วอะ 57 ปะ ปอมปอมสีทองหน่อย สคริปต์เลย โลที่ 67 อันนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ไหม เพราะว่า ตั๋วมันแบบยังไม่เบลอร์อะ เขาเอาลึกอีกแล้วนะครับ 67 ป่ะ เราแลกมาก่อนสักเท่าไหร่ดีอะ 6,000 นิดนี้แล้วกัน เนี่ย 7,000 แลกมาสัก 7,000 ก่อน 77 แล้ว ยังไม่ออก โอ้โห ลึกนะฮะวันนี้ จะคลิปไปเลยแล้วกัน คือรอบนี้ต้องมาแล้วนะ เพราะมันแบบ 78 ถึง 80 อะ 87 อะ อย่าหลุดเลย ขอร้อง เนี่ย อันนี้นะ ใช่ไหม เนี่ย เพราะมันเบอร์เบอร์แบบมีหลายๆสีตรงตั๋ว ความทรงจำ ผมขอแบบ ขอลาป้อมๆ เฮ้ย โอ้โห ได้พิเบต what เบิร์นได้ไหมอะ โอ้โห เราได้พี่เบสนะครับ คือเขาเพิ่งปรับตู้ให้สามารถเลือกตัวหลุดเลทได้เนาะ แล้วเราก็ได้พี่เบสเลย โอ้โห น้องข้าวคือใจจริงเนี่ย ผมเนี่ยอยากจะได้น้องข้าวพร้อมกับ อาวุธประจำตัวเขานะ ก็อันนี้มีการันตีก็ขอให้มันแบบ ออกไวหน่อยเนาะ นี่ไม่ได้นะ เราจะคลิปเลย โอ้ my god มีแววที่เราจะต้องแลกเพชรออกมาหมดนะครับ ก็เมื่อกี้เป็น เหลือเราน่าจะได้พี่เบสโลแรกใช่ไหม ก็ เหลือ9เป็นเมื่อกี้19แล้ว อันนี้ก็เป็น 29 โลที่29 ขอลุงกันหน่อยปะ โอ้โห เราจะพอไหม100 กว่าโลเรา skip ไปเลย เท่าไหร่แล้วอ่ะ39 49นี่ก็ยังไม่ได้นะฮะ skip เลย skip skip 59คือเอาลึกอีกแล้วอ่ะ ป่ะ 69ยังไม่ออก คืออันนี้คือ ได้เวลาเสียตังค์แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมมานะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมเราก็กลับมากันแล้วนะครับ แล้วก็จะแบบมีชงเชงชงเชงนิดหน่อยเนาะ โอ้ย สภาพอะครับ คนมันแบบไม่มีดวงอะเนาะ แล้วก็โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ patch 3.2 นี้เนาะเขาก็มีแบบว่าโปรโมชั่นสำหรับการเติมเงินมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีการเติมทั้งหมดเนี่ยครบตามยอดที่เขากำหนดนะครับ เราก็จะได้ของตาม ในส่วน list อันนี้ไปเลยเนาะ ส่วนไอตัวไอเม็ดอันเนี้ยนะครับ ก็เอาไว้แลก light cone limited ได้ในร้านค้าเนาะ แล้วก็ในส่วนของไอรูป สีทองทองอันนี้นะครับ ที่เป็นรูปหน้าเนี่ย ก็จะเอาไว้แลกตัวละคร 5 ดาว limited แล้วก็เป็นตัวตู้ถาวรเนาะ ก็ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ นี่เราก็สามารถแลกได้ตามนี้นะครับ ส่วนไอเม็ดสีทองเนี้ย เราก็ จะได้รับฟรีด้วย1อัน ซึ่งมันก็จะอยู่ในหน้ากิจกรรมของกิจครบรอบ2ปีเนาะ เดี๋ยวผมก็กดรับไปเลยแล้วกัน นี่ผมยังไม่แลกนะครับ แต่คิดว่าก็คงแลกลวนเหมยนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ยังไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็มีกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้ light cone ฟรีเนาะ โอเค มา ลุยกันต่อ โลที่เท่าไหร่ก็คือลืมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ ปะ ต้องบอกว่าคือผมเนี่ยก็ไม่ใช่ถึงกับเป็นวานหรืออะไรนะครับ อุ้ย ออกว่ะ ออกเลย เฮ้ย เบิ้ลได้ไหม เบิ้ล ขอเบิ้ล น้องข้าว ลุงกัน Castorice Castorice เย้ เราก็ได้มาแล้วนะครับ E0 สำหรับน้องข้าว ปะ โอ้โห กว่าจะได้ก็ล่อเสียหายไปหลายตังค์นะครับ ขนาดเติมไว้ก่อนหน้าแล้ว แล้วก็ยังต้อง เหมาคูณ2ใหม่อีกรอบนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ยังพูดไม่จบเลยเนาะสำหรับก็คือผมเนี่ยก็แบบไม่ใช่ถึงกับ แบบสายเติมจ๋าๆหรือว่าเป็นวานอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่แค่ก็คือน้องข้าวเนี่ยก็ต้องแบบยอมรับเลยว่าที่แบบมาเล่นเกมเนี่ยก็เพราะว่าเห็นตัวนี้ด้วย อยากได้จริงๆอ่ะ แต่ส่วนของอันเนี้ยเราก็ มาลุ้นกันต่อว่าเราจะได้ประจำตัวไหมไปผมเหลือเพชรเท่าไหร่วะ 25,000 ขอดูก่อนเนาะว่ามีสุ่มไปแล้วเท่าไหร่ แต่ปกติผมไม่ค่อยสุ่ม ไลท์โคนนะเนี่ยมีแค่10เอง ปะ เดี๋ยวขออ่านก่อนว่าเรท75นะครับ 75นี่ก็คือโอกาสได้เยอะอยู่ โลที่20ไปกันอย่างรวดเร็ว โลที่30เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้แบบ ไลท์โคนน้องข้าวเขาออกไวๆแล้วเราไม่หลุดเลทนะฮะ ถ้าหลุดก็คือผมอาจจะต้องแบบสคิป แบบไม่เอาอะไรเงี้ย เพราะว่า อนักซาก็คือตู้ต่อไปเนี่ยก็อยากได้จริงๆ ตัวเขาแบบค่อนข้าง OP อ่ะ แบบ แปะ จุดอ่อนได้ทุกธาตุอ่ะ มันแบบผมว่ามันเจ๋งดีนะ อันนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ 30 40 ป่ะ มาหน่อยมาหน่อยน้องข้าว เฮ้ย อันนี้ปะ ออกแล้วปะ ความทรงจำนะ ขอให้เป็นความทรงจำ เอ้ย หวั่นเลยเนี่ย 4 5 เย้ เราไม่หลุดนะทุกคน ถึงเราจะดวงเกลือกับ ในส่วนของตัวละครไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่หลุดนะ โอ้โห yes ได้มาแล้วนะครับ สำหรับ castorice พร้อมกับประจำตัวเนาะ โอ้โห แล้วคือ เราเพิ่งเลือกตัวหลุดเลทไปนะครับ เราก็ได้พี่เบสมาเลย แต่ก็ยังดีนะที่เราหลุดได้แบบตัว limited เนาะ น้องข้าว พร้อม light cone ประจำตัวนะครับ ไป อัพเลเวลเลย
見てください。
แต่ผมไม่รู้ว่าผมมีของพอหรือเปล่า
光が差し込んできました。
ถ้างั้นก็เดี๋ยวไว้เราค่อยมา ทำดีไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็น คลิปสุ่มกาชาไปแล้วกันเนาะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าผมมีอัปเดตหรือว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวละครเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาลองทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือตัวละครของผมเนี่ยก็อาจจะแบบยังไม่ได้ปั้นสุดหรือว่าอะไรแบบว่าโหดๆขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งเล่นมาได้สักพักเนาะ แต่ว่าถ้าแบบเพื่อนๆเนี่ยมีคำแนะนำแบบว่าอะไรให้กับผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ก็พร้อมรับฟังทุกๆอย่างเนาะเกี่ยวกับเรื่องเกม Honkai Star Rail เราก็สามารถแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันได้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคลิปหน้าหรืออะไรเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ